เรียงร้อยถ้อยจำนั้น สารพันจะขอกล่าวกลอน น้อมจิต ไปพึ่งสังวร เป็นบทกลอนพุทธศาสนา ยืนยงดำรงคู่มา สามสถาบันชาติศาสน์กาสา จักรีไทยทุกพระองค์ ทรงดำรงพุทธมามกา ทุกพระองค์ทรงบรรพชา ทรงสร้างวัดวาและปฏิสังขรณ์ ชาวไทยมีจิตใจอ่อนอ่อน พอเราสังวรพุทธศาสนา ปูชนีพุทธสถาน วัดวาอารามล้วนมีคุณอานันต์ ดังโรงเรียนได้เขียนได้อ่าน ดังโรงทานผู้มีการยากไร้ ได้อาศัยพึ่งพิงหลับนอน ผู้คนสัญจรค้าขายไปมา วัดนี้เป็นที่เยียวยา เหมือนโรงพยาบาลผู้พิการใกล้ใจ พระสงฆ์ท่านทรงวิชา ได้เยียวยาโรคนานาหายไป วัดเป็น ที่ระโหทาน จัดการจัดงานชาวบ้านได้ อาศัย พระสงฆ์ทรงพระวินัย อบรมจิตใจให้ทำคุณความงาม ศาสนา วัดวา อาราม มีความสำคัญต่อเหตุบ้านคลองเมือง ฟังเรื่องฮีต12บุญประเพณี ที่เคยทำมา สืบสานและรักษา อย่าให้สูญคำคุณยืนนาน เดือนอายบุญเข้ากรรม ทำประจำจนทุกวันนี้ เดือนยีบุญคุณลา เดือนสามนานบุญเข้าคี สำคัญยิ่งวันนี้ เป็นดิถีวันมาฆบูชา สาวกองค์พระศาสดา มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย 1,250 รูปล้วนอรหันต์วันนั้นได้มา ที่ได้รับเอหิภิกขุ อุปสัมปทาจากองค์พระสัมมา วันนั้นองค์พระศาสดา ท่านทรงตรัสว่าอีกเวลา3 เดือน จะเสด็จลาสังขาร ปรินิพพานในวันเพ็ญเดือนหก ตกเดือนสี่บุญมา หาชา เราชาวราชเรียกว่าบุญพาเว ฟังเทศหกกษัตริย์ แห่กันล้อนแห่พระเวทเข้าเมือง ฟังเรื่องพระเว สสันดรสุดแสนอ่อนซ้อนนางมัดสีเดินป่า เดือนหาวันตรุษสงกรานต์ เป็นวันเนาพวกหมู่เฮามวลหลาย อยู่แห่งหนไกลหรือไกล กลับมาไวๆสู่มาตุภูมิ รวมญาติกราบไหว้ปู่ย่า คุณยายคุณตาทางพ่อแม่ขอพร เดือนหกเพ็งวันวิสาขะ สำคัญ นักหนาเป็นวันพระสู ตรัสรู้และปรินิพพาน คนรู้ทั่วกันวันวิสาขบูชา หมู่แซวเอาบุญบั้งไฟ ม้วนเอาลายไล่เอากันลงตน เดือนเจ็ดบุญเบิกบาน ผู้ป่าสมบทปวดหน้ากลูกราน เดือนแปดแล้วคราวนี้เป็นประเพณีบุญเข้าพรรษา เดือนแปดวันเพ็ญนั้นนา วันอาสาฬหบูชา วันปฐมเทศนา ขององค์สัมมาโพธิปัจจวัคคี พระไตรรัตน์มีขึ้นวันนี้ คือพระพุทธพระธรรมพร้อมพระสงฆ์ เดือนเก้าเราชาวประชา สืบสานกันมาบุญข้าวประดับดิน เดือนสิบบุญประเพณี ทำทุกปีคือบุญข้าวสาร หลายหลากงานบุญทอด ยน แข่งกลองยาวร้องสารพัน มีโรงทานทั้งอาหารหวานข้าว ฟ้อนรำกลองยาวแห่รอบศาลา เดือน11บุญออกพรรษา วันปวารณาของเหล่าพระสงฆ์ ดำรงซึ่งพระวินัย กุศลมากมายได้ตักบาตรเทโว เดือน12บุญลอยกระทง ได้สร้างองค์พระมหากฐิน เศษสินตามฮีต12นี่คือครองประเพณีทำบุญ ดีเกินคำบ่มี แล้ว งามเกินคำบ่มี แล้ว งามเกินแก้วพลอยนิลเพชรทองคำมาลำคา บ่ทองามนอเลิศล้ำพระธรรมเจ้า นอพุทโธ ดีได้ล้ำเลิศประเสริฐในปฐพี งามใดไหนมีที่แห่งโลกโลกา ไม่เท่างามพระธรรม ขององค์พระสัมมา ไม่มีวันโรยรา งามสง่าไปชั่วกาล ทุกสิ่งพระองค์ทรงตรัสล้วนเป็นสัจธรรม ให้ละเว้นบาปกรรมหันมาทำความดี ถือศีลสมาทานเป็นมงคล แห่งชีวิต ข้ามพ้นห่วงอเวจีตามวิธีองค์ศาสดา องค์พระพุทธเป็นผู้นำองค์พระธรรมเป็นแผนที่ มีพระสงฆ์ช่วยชี้นำทางพาไป ข้ามนาวาสงสาร ผ่านภัยอันตราย โชคดีนักเราจึงได้ เกิดใต้ร่มพระพุทธคุณ สังขารคนไม่รอท่า การเวลาไม่คอยใคร อย่าปล่อยให้ล่วงเลยไป เดี๋ยวจะสายเกินการ มาเถิดชาวพุทธมาตั้งใจบำเพ็ญทาน ปฏิบัติตามขั้นดังพระองค์ได้ตรัสมา จะได้ดีทั้งกายจะได้งามทั้งใจดีวาจากายใจ งามถ้อยคำการิยา เราจงงามด้วยธรรม ขององค์พระสัมมา มีสติล้ำค่ามีปัญญาและปฏิภาณ เวลาจำกัดถึงปัจฉิมมกร ขอกล่าวพุทธสุนทร สัจธรรมแห่งโลกา ทำดีได้ ดี ทำชั่วได้ชั่วนะ ขอกล่าวคำอำลา ท่านศรัทธาเท่านี้แล